Cardano จะมาเขย่า Ethereum ถ้าต้นปีก่อนหน้านั้น เราใส่เงินไป 1,000 บาท วันนี้เราจะมีเงิน 22,000 บาท เวลาผ่านไป 1 ปี ADA โตมากขึ้นถึง 22 เท่า โตขึ้นมาแซง BNB เป็นอันดับ 3 แล้วณเวลานี้ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ เจนเองกับช่อง NFT Ethereum เรื่องราวของโลก NFT และ Cryptocurrency ก่อนที่เราจะไปเนื้อหา หากเพื่อนๆมาเจอเจนคลิปนี้เป็นคลิปแรก ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้เจนหน่อย เจนจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ เมื่อปีที่แล้วเหรียญ ADA ยังอยู่อันดับ 10 อยู่เลยนะ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับ 3 ณ ปัจจุบันนี้เลย แล้วราคาเหรียญตั้งแต่เริ่มต้นในปี 2015 อยู่ที่ 0.024 ดอลลาร์ ณ ปัจจุบันนี้อยู่ที่ 2.85 ดอลลาร์ โตมาขึ้น 1,200 เท่า แต่ราคาข้อมูลในอดีตไม่สามารถเอามาตัดสินใจในอนาคตได้ว่าราคาเหรียญจะเป็นยังไงในทิศทางอนาคต ต้องคอยติดตามข้อมูลข่าวสารกันต่อไป ก่อนที่เราจะไปต่อเรามาทำความรู้จักกับ Cardano หรือ ADA กันก่อนว่ามันคืออะไร Cardano ก็คือบล็อกเชน ส่วน ADA ก็คือโทเค็นหรือสกุลเงินดิจิตอลที่ใช้บนบล็อกเชน Cardano นั่นเอง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน เพื่อนๆลองนึกถึง Ethereum เจ้า Cardano คล้าย Ethereum มากๆในการสร้างมาคล้ายกันมากในการใช้งานทำธุรกรรมต่างๆคล้ายมาก แต่ Cardano จะมีจุดดีจุดเด่นอยู่ 2 จุดคือทำงานได้รวดเร็วกว่า Ethereum และค่าแก๊สถูกกว่า Ethereum นั่นเอง แต่ Ethereum เองเขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ พอเขารู้ว่ามี Cardano จะมาเขย่าเขาแล้ว เขาก็ พัฒนา ในส่วนของเขาที่เป็น layer 2 ขึ้นมา เพื่อจะปรับปรุงจุดด้อยของเขาที่ช้าและค่าแก๊สที่แพง เดี๋ยวเราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่า เจ้า Cardano จะทำได้จริงอย่างที่เขาประกาศเป้าหมายเขาไว้หรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆฟังอย่างนี้แล้ว คนที่เป็นมือใหม่ที่เพิ่ง เล่น NFT ที่เพิ่งเข้ามาสู่วงการ Crypto ก็คือต่อเนื่องกันมาจาก NFT และ ไหลลื่นมาเป็น Crypto คล้ายๆแบบเจน เจนก็เริ่มจาก NFT ก่อน แล้วถึงจะมารู้จัก Crypto ทีหลัง เพราะว่าเราต้องซื้อขายเหรียญต่างๆ เพื่อเอาไปลงผลงานในการเสียค่าแก๊สฟรี ก็เลยทำให้มาเป็นที่รู้จัก ทั้งสองอย่างโดยปริยาย ก็ใครที่เป็นมือใหม่แล้ว ฟังแล้วสนใจก็ฝากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในเชิงลึก ต่อจากคลิปนี้นะคะ ก็ คงต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเทรดโดยตรง มีเยอะแยะมากมายใน YouTube หรือใน Google เพื่อนๆสามารถหาข้อมูลเชิงลึกได้ เพื่อเอามาประกอบในการพิจารณาการ ทำธุรกรรมหรือซื้อขายในอนาคตนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูว่า เจ้าของผู้ก่อตั้ง Cardano เขาได้ตั้งเป้าหมายไว้อะไรบ้าง ก็คือสิ่งที่น่าสนใจในตัวเขาอีกหนึ่งอย่างที่เจนมองเห็นนะคะ ก็คือเขาเคยเป็นผู้ก่อตั้งEthereum 1 ใน 8 ของผู้ก่อตั้ง Ethereum มาก่อน แล้วเขาคงเห็นแหละว่าข้อดีข้อเสียของ Ethereum เป็นยังไง เขาเลยแยกตัวออกมาทำเป็นเจ้า Cardano นี้ เอง เพื่อจะ อาจจะลบข้อดีข้อด้อยแล้วพัฒนาไปต่อ ก็ประโยชน์สูงสุดก็คือผู้ใช้อย่างเราๆนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดู 5 เป้าหมายของผู้ก่อตั้งของ Cardano เขาตั้งไว้นะคะ ก็คือ 1. เขาขายเหรียญ ADA 2. ไร้ตัวกลาง 3. เพิ่ม Smart Contract ก็คือณเวลานี้วันที่ 12 กันยาปี 64 เขาจะเปิดตัว เปิดตัว NFT ก็คือเขายังอยู่ในขั้นตอนที่ 3 คือเป้าหมายที่ 3 ของเขาคือเพิ่ม Smart Contract เข้าไป ถ้าเขาเพิ่มได้จริง ทำได้จริง เขาจะคล้าย Ethereum เลย อันนี้คือน่าสนใจมาก ถ้าเขาทำได้จริงนะคะ แล้วเขาทำได้เหมือน Ethereum แล้ว เขาทำได้เร็วกว่า ทำธุรกรรมบน Cardano ได้เร็วกว่า Ethereum ค่าแก๊สถูกกว่า Ethereum อันนี้น่ากลัวสำหรับ Ethereum แต่น่าสนใจสำหรับมือใหม่อย่างเรา เป้าหมายที่ 4 ของเขาก็คือ เขาสามารถรองรับการทำธุรกรรมได้จำนวนมากและรวดเร็ว เป้าหมายที่ 5 ของเขาก็คือ เขาให้คนที่ถือเหรียญเป็นจำนวนมากสามารถมีเสียงออกโหวตให้กับ Cardano ได้ว่าจะให้โตไปในทิศทางไหน อันนี้คือเป้าหมายของเขา 5 เป้าหมายของผู้ก่อตั้ง Cardano แล้วณตอนนี้เขากำลังอยู่ในขั้นตอนที่ 3 คือเป้าหมายที่ 3 อยู่ ยังเหลืออีก 2 เป้าหมายนะคะ ก็คือ อันเนี้ยเราต้องมาลุ้นมาดูกันว่าอนาคตเขาจะทำได้ครบทั้ง 5 เป้าหมายไหม แต่ก่อนที่จะไปครบ 5 เป้าหมาย เรามาลุ้นก่อนว่าวันที่ 12 กันยายนเนี้ย ที่เขาจะเปิด Smart Contract คือเปิดซื้อขาย NFT ในบล็อกเชน Cardano แล้วจะเป็นยังไง เพราะว่าที่ต้องมาเล่าให้ฟังแบบยาวนิดนึงก็เพราะว่า Cardano เป็นบล็อกเชน ส่วน ADA เป็นเหรียญของ Cardano ถ้าบล็อกเชน Cardano ใช้ได้มีประสิทธิภาพสูง มีแต่คนออกมาให้ข้อมูลว่าใช้ได้ดี มีประสิทธิภาพนะ ทำค่าแก๊สถูกจริงนะ เร็วจริงนะ ก็จะทำให้เหรียญของ ADA พุ่งเลยแหละคราวนี้ อันนี้แหละมันเป็นการเชื่อมต่อกัน เจนเลยต้องมาเล่าที่มาที่ไปให้เพื่อนๆมือใหม่นะคะ ย้ำว่าเป็นมือใหม่สำหรับคนที่ professional แล้ว เขา turn pro ไปไหนต่อไหนแล้วนะคะสำหรับมือใหม่ เจนก็มือใหม่ เจนก็ศึกษาข้อมูลมาอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าเจนชื่นชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ บล็อกเชน NFT Cryptocurrency เจนชอบ เจนก็เลยเข้ามาสู่วงการนี้ ก็ทำให้มีเขาเรียกว่ามีรายได้เพิ่มขึ้นอีกหลายช่องทาง ช่วงระหว่างที่รอขายงานใน NFT เราก็มาศึกษาตลาด Crypto เพื่อ หาช่องทางเพิ่มรายได้ให้กับตัวเราเองระหว่างที่รอ เราจะได้ไม่ต้องรอที่ใดที่หนึ่ง ก็จะได้มีหลากหลายช่องทาง ที่จะนำเงินเข้ามาให้กับเราใช้จ่าย อันนี้เป็น ข้อมูลของเจนคนเดียวนะคะ เป็นความคิดเห็นของเจนแต่เพียงผู้เดียว เจนนำประสบการณ์ของเจนเองที่ศึกษามาเรียนรู้มาหัดทำฝึกลองถูกลองผิดมา แล้วก็มาแชร์ ข้อมูลให้เพื่อนๆดูให้เพื่อนๆฟัง ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากจะต่อยอดว่ามันเป็นอะไรยังไงฝากเพื่อนๆไปทำความเข้าใจศึกษาเพิ่มเติมต่อได้จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านนั้นๆโดยตรงโดยเฉพาะนะคะ ก็ ก่อนอื่นก่อนที่จะจบคลิปนี้ก็ขอฝาก แนะนำเพื่อนๆอีกหนึ่งอย่าง ใครที่เป็นมือใหม่ ต้องการลงทุนใน NFT และ Cryptocurrency เจนขอเตือนขอย้ำขอฝาก ไว้กับเพื่อนๆทุกคนว่า ข้อหนึ่งเลยก่อนลงทุน ใดๆให้ศึกษาข้อมูลให้ละเอียดรอบคอบเสมอ ย้ำนะคะว่าให้ละเอียดรอบคอบเสมอ 2. เงินที่เพื่อนๆนำมาลงทุนนั้น ต้องเป็นเงินที่พร้อมที่จะสูญเสียได้ตลอดเวลา อันนี้คือเป็นข้อแนะนำข้อคิดฝากเตือนใจเพื่อนๆมือใหม่ทุกคนนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบข้อมูลเรื่องราวข่าวสารแบบนี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เจนหน่อย เพราะว่า YouTube เองเขาก็จะได้รู้ว่าเพื่อนๆเองชอบเนื้อหาข้อมูลข่าวสารเรื่องราวแบบนี้ก็จะได้มีข่าวสารข้อมูลดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้เพื่อนๆไว้ศึกษาได้ตลอดเวลาและมากยิ่งขึ้น ก็เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ โชคดีกันทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ